วู้ฮู้
ตุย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 
โอ้โห
ฮะ
พี่เอกสนุกจังเลยนะ
เออเล่นแบบนี้ก็สนุกดีแต่เวียนหัวลงก่อนดีกว่าเออ
ลงก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้ ย
พี่เอก
หืม
พี่ฝนได้ข่าวว่าตอนนี้นะป๊อปปี้อ่ะเขาทำสัตว์เลี้ยงหายไปอ่ะ
เอ้าหายอีกแล้วเหรอโอ้โห
โอ้ทำสัตว์เลี้ยงหายไปเนี่ยวันนี้ก็เลยเข้ามาชวนพี่เอกว่าให้ช่วยกันตามหาสัตว์เลี้ยงหน่อยอ่ะ
โอ้โหแล้วมันจะเจอไหมเนี่ยที่ดูดิโอ้โหเยอะแยะเลยอะ
กว้างมากเลยนะแต่นี่มันก็เป็น เหมือนกับว่าเป็นโรงงานที่เขาเอาไว้ผลิตป๊อปปี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะ
อืม
ได้ข่าวว่าเนี่ยดูสิมี capture 2ใช่ป่ะแล้วก็ทำสัตว์เลี้ยงหายไปอ่ะพี่ฝนจะบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะนะพี่ฝนเข้ามาตามหาแล้วรอบนึงเจออยู่ตัวนึงอ่ะ
เหรอ เจออะไรอะ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ
ตัวไหนอะ
ใส่สองข้างเลย
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ย
น่ารักก็เปล่าอ่ะ
อันนี้มันสิงโตตรุษจีนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือพีเจ
พีเจเหรอ
อ๋อใช่พี่ฝนโอ้โหดูสิมาสองตัวเลยอ่ะมาเป็นเพื่อนกันเลยเหรอ
โง่ทั้งพี่ทั้งเจ๊เลยเหรอ
อ๋อใช่แล้วล่ะจอร์จ อ้าวพี่ฝนพูดอะไรอ่ะ <laughs> พี่ฝนพูดผิดนิดหน่อยนะจอร์จอย่าว่ากันเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเราต้องช่วยป๊อปปี้ออกตามหาแล้วล่ะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่หายไปอ่ะทั้งหมดมีอยู่50ตัวด้วยกันแน่
<laughs> ฮะ ต้อง50ตัวเลยเหรอ
ใช่มีบันนี่ใช่ไหมแล้วก็มีพีเจแถมมีมัมมี่ลองเล็กที่หายไปอีกอ่ะ
ว่าแต่ว่าเราไปหาที่ไหนอะพี่ฝนหาตัวนี้ที่ไหนอะ
พี่ฝนหาตัวนี้เจอในเนี้ย ในนี้เลย
ในนี้เหรอ
ใช่ใช่อยู่ในนี้แหละพี่ฝนก็เดินเดินท่อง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 ไปอ่ะแล้วก็ไปเจอเฉยเลยอ่ะ
เราไปเจอตรงไหนอะ
น่าจะเจอแถวแถวนี้แหละนะ
เฮ้ยนี่ตู้อะไรเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนต้องหาเฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว
เจอไหนอะ
นี่ไงคุณกระต่ายบันนี่ นี่ไงเจอแล้ว
คุณกระต่ายบันนี่เหรอ
เห็นเปล่าเป็นเรนโบว์
เฮ้ยจริงๆด้วยอะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
อืม
นี่ไงแบบ hard ด้วยเหรอ โอ้แบบยากด้วยอ่ะนี่ไง
โอ้แล้วเอาเขามาใส่ตรงไหนอะ
มาแล้วอ่ะ นี่ไงเราสามารถใส่ได้ทั้งสองข้างเลยเนี่ย
ต้องกดที่ป๊อปปีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ กดที่ป๊อปปี้แล้วก็เข้ามาที่เราเจอใช่ป่ะ
ว่ามันอยู่ตรงไหน
เราจะสามารถใส่ที่ไหล่ของเราทั้งสองข้างได้เลยอ่ะ
อ๋อ Equip Left เหรออ๋อมันอยู่ตรงไหนพี่เอกยังหาตัวเขาไม่เจอเลย
พี่เอกยังหาไม่เจอเหรอพี่เอกต้องเลื่อนลงไปข้างล่างข้างล่างหน่อยนึงอ่ะ
อืมต้องไม่มีรูปกุญแจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยว
แล้วก็พี่ฝนเจออีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
เฮ้ยทำไมหาเจอเร็วแท้
สังเกตดูไงนี่ไงเจอแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย
โอ้ สังเกตดูเจอแล้วเหรอไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงพีเจอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไหนไหนสิงโตตรุษจีนอีกแล้วเหรอ
ใช่เป็นรสช็อกโกแลตด้วยเดี๋ยวใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลย
โห เท่เลยอะ
นี่เห็นเปล่าเป็นแบบ normal
โอ้เป็นแบบ normal เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดูดิ เห็นเปล่า นี่ น่ารักน่าอุ้ม
เท่มากเท่มาก
เท่ไหม
เท่เท่เท่เดี๋ยวพี่เอกจะใส่มั่งพี่เอกจะใส่มั่ง
เออเท่ดีนะ หาเจอยังอ่ะ
ปัญหาคือพี่เอกหาไอ้ที่ติดล็อกไม่เจอเนี่ยดิ
<laughs> หาไม่เจอเหรอ
โอ้โห
โอ้มันอยู่ capture 2พี่เอกเออหาเจอยังเจอยัง
อ๋อ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองว่าพี่เอกเจอกูตายแล้วว่าไง
เออเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เจอไหมเจอไหมเจอไหม
เฮ้ยแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งที่ได้มาไปใส่อีกทางดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอกพี่ฝนเจออีกแล้ว
เท่เลยอ่ะ
เจออีกแล้วอ่ะเจอตรงนี้อ่ะ
ไม่เจอเจอบ่อยแท้นี่ตัวอะไรเนี่ยอุ๊ย
นี่ไงเฮ้ยเจอมัมมี่เออมัมมี่แบบพยาบาลได้เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
มัมมี่เนิร์ดอ่ะ ไหนดูหน่อยดิ
นี่ไงเป็นแบบ normal หาได้ง่าย้ทั่วไปแต่แบบว่าเฮ้ยน่ารักเลยอ่ะ
โอ อัน นี่เอาใส่ทางนี้ดีกว่า เฮ้
น่ารักอ่ะ
เออดีมากเลยนะเนี่ยเท่เลย
เออน่ารักน่ารักเลยเออน่ารักดีแถวนี้มีอีกเปล่าช่วยกันมองหาหน่อยเร็วเข้า
ไม่มีแล้วนะข้างบนไม่มีในนี้มีไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจอ๋อตรงนี้ไงที่พี่ฝนเจอเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ พี่ฝนเจออะไร
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ฝน
คนละตัว
พี่เอกเจอของในนี้ด้วยอ่ะ
เจอของในนี้เหรอพี่ฝนก็เจอเหมือนกันเจอตรงไหนนี่
เนี่ยเจอตรงกระดานสีเขียวเนี่ย
กระดานสีเขียวเนี่ยเหรอ
เออเป็นมัมมี่กีนอะไรทั้งอย่างอ่านไม่ออก
โอ้ พี่ฝนก็เจอพี่เอกมาทางนี้แล้วโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดีกว่า
เป็นแบบกรีนเหรอ
พี่เอกเจออะไรแอบอยู่ตรงตังถังนี่ด้วยอ่ะ
เอาคุณกูตาย
คุณกูตายเหรอขอมั่งขอมั่ง
เจออีกแล้วเจอคุณกูตายเจอเยอะเลย
โอ้
มาทางนี้พี่เอกทางนี้เร็ว
ไหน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 
ทางนี้ทางนี้ไปไหนล่ะ
นี่ไหนอ่ะนี่อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ไหน
นี่ทางนี้ทางนี้นี่ นี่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 
โอ้
นี่เจอพีเจ
โหเพียบเลยพี่ฝน
โอ้คราวนี้เจอเยอะมาก
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองใส่ดูสิโอ้โหน่ารักสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอ้แล้วตรงนี้มีไม่มีแอบแอบไหม
เขียวมาเลยเขียวมาเลย
ไม่มีแอบแอบแล้วแฮะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่อีกเปล่า
ใช่ป่ะเนี่ย
เจอตรงไหนเฮ้ยใช่ใช่
ใช่เปล่า เฮ้ย
โอ้ยเจอง่ายเจอได้จังหล่ะมัมมี่เหรอ
โอ้ทำไมเป็นบูแล้วทำไมสีออกม่วงๆชอบ
โอ้
<laughs> ใช่เหรอ
เดี๋ยวลองใส่ดูหน่อยดีกว่า
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวใส่ทางนี้ดูมั่งนะ
ลองใส่ดูหน่อยดิ
โอ้ดูดิเออมันเป็นบูจริงๆด้วยพี่ฝน
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ฝนหาไม่เจอ
บู โอ้แต่ว่าขายาวแล้วมันเกะกะเนาะ
นี่ไงใส่แล้วนี่ไงเออน่ารักอยู่
ดูเดี๋ยวเราวิ่งด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก
เออน่ารักน่ารักน่ารักอยู่เป็นเหมือนกับที่ประดับไหล่เราทั้งสองข้างอะไรประมาณนี้นะ
นี่ไปแอบแอบอยู่ตรงไหนอะ หรอโอ้
เออประมาณนั้นแหละ
แล้วนี่อะไรเนี่ยไม่มีอ่ะ หมดยังเนี่ย
หมดแล้วละมั้งในเนี้ย ในนี้น่าจะหมดแล้วเปล่าเดี๋ยวหาตามหลืบตามซอกนี้ก่อน
ห้องนี้เข้าไปยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ยังไม่ได้เข้าเลยอะ
เฮ้ยมีอะไรนอนอยู่ตรงนั้นด้วยพี่ฝนมาดูดิ
อะไรก็ไม่รู้นอนอยู่พี่ฝนก็เห็นเหมือนกันอ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอในนี้แหละ
เนี่ยเหรอโอ้นี่เหรอเนี่ยเหรอแล้วพี่เอกต้องปีนเข้าไปเอาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แล้วพี่ฝนเจอในนี้แหละเจอในนี้เลย
โอ้เฮ้ยพี่เอกได้แล้วนี่เลย PJ Park นี่ไง
ใช่ใช่พี่ฝนก็เจอในนี้เหมือนกัน
อ้าว อ้าวอ้าวตัวพี่เอกติด
ข้างหลังตู้นี้มีอีกก็เปล่า
พี่ฝนตัวพี่เอกติดอะออกไงดีอะ
ออกไงอ่ะ
ออกไงดีมันมีไปออก
อ้าวออกไม่ได้เหรอ
ต้องไปที่เกิดแล้วเปล่าเนี่ย
มัน teleport ไปได้เปล่า
ได้พี่เอก teleport มาอยู่ตรงจุดเกิดแล้วอะ
teleport ไปตรงไหนอ่ะ teleport ยังไงอ่ะ
กลมๆข้างบนตรงลำโพงอะ
อ๋อตรงเนี้ยเหรออ๋อ teleport มาแล้วเหมือนกัน
โอ้แล้วไปไหนกันต่อเนี่ย
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา อันนี้ดีไหมอ่ะทางนี้ดีไหมอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
เออลงมาทางนี้ดูหน่อยดีกว่า
มีอะไรอ่ะ โอ้ ทำไมมันรกจังเลยอ่ะ
ในนี้มีแต่ขยะเอ้ยเจอแล้ว
เจอด้วยเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยแอบ
ปึ๊บ
<laughs> ตัวดำปิดปี
นี่ตัวสีดำเลย
โอ้อินเวอร์โต้
โอ อย่างหล่อพี่เอกพี่ฝนเจออีกแล้วเจอคุณบันนี่
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
บันนี่ไง
โอ้ บันนี่สี orange
ใช่บันนี่ orange สีส้มมันน่ารักมาก
มีแอบแอบอีกไหมไม่มีเหรอ
เฮ้ยเจอเยอะอ่ะเจอเยอะทำไมเราเจอเยอะเจอง่ายอ่ะ
โอ้ยทำไมเจอง่ายจังเลยอ่ะ
เออเจอง่ายเจอเป็นตัวตัวไปเลยอ่ะเจอแบบน่ารัก
ตรงนี้มีไหมเนี่ยไม่เห็นมีเลยพี่ฝน
แอบอยู่ตามซอกตามหลืบมีหรือเปล่า ในห้องนี้เอ้ยพี่เอกพี่ฝนน่าจะเห็นแล้วล่ะ
อยู่ไหนแล้ววะพี่เอกหาไม่เจอ
นี่อยู่ทางนี้อ่ะ เนี่ยมันมีอีกห้องนึงอ่ะ
โอ้ยห้องเตือนอะไรไว้ด้วยอ่ะ
น่าจะมีอยู่นะเฮ้ยมันมีทางลงหรือเปล่านี่ไงเจอคุณบันนี่
ไหนแอบอยู่เหรอโอ
ใช่แอบอ้ยู่
เป็น orange bunny นะ
ใช่ในนี้ลงไปได้เปล่าโหเฮ้ยเพิ่งเห็นโหอันใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ยช็อตด้วยอ่ะ
มือแปะอันเบ้อเร่อเลยอ่ะ
แตะหัวพี่ฝนดิปับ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 
แปะหัวเบีย
แล้วเราไว้ทำอะไรเนี่ย
น่าจะเอาไว้สำหรับเปิดประตูบางอย่างนะแต่ว่าในนี้ไม่มีที่เปิด
เหรอ หนักเอาออกก่อน
ในนี้หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
น่าจะหมดแล้วอ่ะ
ทางนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ป่ะ
ตรงนี้มีไหม
ไม่มีนะพี่เอกดูแล้ว
ไม่มีแล้วนะ ในกล่องมีไหมไม่มีเอ้ยนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
มีแอบอยู่ด้วยเหรอ
เออตรงบันไดมีกล่องตรงนี้นี่ไปไหนแล้วพี่เอก
เอาบันไดไหนอ่ะบันไดไหน
นี่มานี่นะนี่นี่นี่ตรงนี้ นี่ห้องนี้
ห้องไหนห้องบันไดเหรอ
ไปไหนแล้วเออนี่ไงตรงนี้ไง
ไหนโอ้ยแอบเหรอ
แอบนี่ไง PJ Yellow แอบอยู่
โอ้ yellow กับ orange ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนขอใส่ตัวใหม่มั่งดีกว่า
พี่เอกเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีกว่ายาวไปหน่อยอะเนี่ย เอาตัวอะไรดีอะ
เดี๋ยวนะพี่ฝนเอาตัวนี้ออกไปก่อนได้ไหมตัวนี้มันอยู่ข้างซ้ายข้างขวาพี่ฝนตลอดเลยอ่ะ
พี่เอกเอาน้องกูต่ายดีกว่า
พี่ฝนอยากได้น้องกูต่ายบันนี่แบบ hard อ่ะ นี่ได้ไหม
เอาแบบ hard นี่
เนี่ยเข้าได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
แห่ได้สองตัว
นี่ไงอีกข้างหนึ่งเปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ต้อง left right ไง left right
กดไปแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปใส่คราวหน้าก็ได้ ในนี้หมดแล้วยังอ่ะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วก็ต้องออกตรงนี้แหละ ใช่ไหม
มีทางไปอีกอ่ะนี่ไง
นั่นไงเพื่อนยืนถือมืออยู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้มีอีกอ่ะ
ไหนห้องเนี้ยเหรอ
มีห้องนี้อีก
ตรงนี้ไม่มีพี่ฝน เฮ้ยนั่นอะไรอะ
ไหนเหรอ
นั่นขยะหรือตุ๊กตา
ไหน ให้ตุ๊กตา เจอแล้วตุ๊กตา
โอ้ได้ตัวเกรมาสีเทา
นี่สีเทาโอ้ยสวยเหมือนกันนะตัวใหม่เนี่ยสวยเลย
อืม ตรงนี้มันคืออะไรอะพี่ฝนเฮ้ย
ตำเสาเฮ้ยทะลุเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยทะลุได้ด้วยเหรอ
<laughs> ทะลุได้เฉยเลย
เออดีดีดี
เฮ้ยนั่นอะไรอะ
ไอ้ป๊อปปี้
โอ้มัมมี่มัมมี่
เฮ้ยไม่ใช่ดิมัมมี่ <laughs> โอ้
มัมมี่ขาวด้วยเป็นวัว
อุตส่าห์พูดซะเสียงดังพูดผิด
ตรงนี้มีไหม
มัมมี่เหรอ
ตรงนี้ไม่มี
ขอใส่มัมมี่หน่อยนึง
ตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
นี่ไงใส่แล้วเรียบร้อยดูน่ารักเฮ้ยหน้าตาเหมือนพี่ฝนเลยสีเดียวกันเลยอ่ะ
ว่าแต่ว่า เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางไหนอ่ะ
สีเดียวกันเลย เราเข้ามาตรงนี้ไง
อ๋อนี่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 อ๋อนี่นี่
ใช่มันทะลุได้เดี๋ยวข้างหลังนี่มีอีกเปล่าต้องดูก่อน
พี่เอกไปดูมาแล้วไม่เจออ่ะ
ไม่เจอเหรอเอาไม่เจอก็ไม่เจอ
อืม
เอาไปด้วยไปด้วยรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เพื่อนบอกว่ามัมมี่มัมมี่เมื่อกี้เพื่อนบอกมัมมี่
ใช่เพื่อนบอกมัมมี่เราก็มัมมี่ในรูในท่อนี้มีไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเรากระโด
เข้าไปได้ไหม
ดได้พี่ฝน
กระโดดได้แต่มันเข้าไม่ได้ใช่ไหม
เข้าไม่ได้เป็นท่อเล่นๆน่ะ
พี่ฝนน่าคิดว่าน่าจะไม่ใช่ท่อเล่นๆหรอกอาจจะนี่ไงเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่กับพื้นเลย
เอ้า
นี่ไงเจอแล้ว
โหเรานึกว่าขยะดูกองดิ
เลมอนเหรอ
เลมอนกรีน
มัมมี่เลมอน
พี่ฝนเราสามารถคานได้ด้วยอ่ะ
คานเหรอ
เนี่ยคานดุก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 
เออเราเข้าไปได้แฮะ
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปเฮ้ยวันนี้เราหาได้เยอะแฮะ
โหสงสัยหาได้หมดเลยเปล่าไม่รู้เนี่ย
โอ้หาได้หมดวันนี้คงไม่หมดอ่ะเหนื่อย
ไปทางไหนดีอะ
<laughs> มันเป็นรางรถไฟเหรอ
ตรงนี้ไม่มี
รางรถไฟ
ตรงนี้ก็ตีบตัน
เงยหน้าขึ้นไปมองอาจจะมีนะ
น่าจะต้องไปรูนี้เปล่า
รูนี้เหรอ
มีอีกไหมแถวนี้มีไหม
ต้องลองมองดู
นี่ฝนลองช่วยกันดูทางนู้นดิ
นี่ไงพี่ฝนกำลังดูเหมือนกัน
ข้างล่างนี่ก็ไม่มีอ่ะ
พี่ฝนจอร์จไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
เออฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันนะจอร์จ
ตรงนี้ก็ไม่มีข้างนอกก็ไม่มีพี่ฝน
ไม่มีเหรอ
เราโดนหลอกแล้วหรือเปล่ามีแต่
ไม่หลอกหรอก
มีห้องอื่นอยู่ตรงเนี้ย
เราอาจจะต้องแบบทะลุไปหลายๆห้องอะไรอย่างเงี้ย
ห้องหลังๆมาไม่ค่อยมีแล้วแฮะ อ้าวโถเอ้ยนึกว่าใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทางนี้ก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีงั้นเราก็ต้องไปห้องถัดไป
ทำไมมันดูงงๆชอบกลนะ
เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเขียวๆนู่นน่ะ นู่นเลยไปทางไหนอ่ะ
โอ้โห เราก็ต้องไปทางนี้เนี่ยมันเหลืออีกสองทางไง
เราก็ต้อง ค่อยๆเข้าไปดูในห้องไง
ห้องนี้มีไหม
โอ้แสดงว่ามันเป็นห้องเชื่อมต่อกันนะพี่เอก
ทำซะงงเลยพี่ฝน
ใช่เป็นห้องเชื่อมต่อกันเราต้องเข้าทะลุไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็ยังมีห้องนี้อีกใช่ป่ะห้องนี้ดูไปยัง
ไม่แน่ใจอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกเข้าไปดูก่อนสิเฮ้ยมันเชื่อมกันหมดเลยพี่ฝน
อ๋อมันเชื่อมกันหมดเลยทีนี้งงล่ะ
นั่นน่ะดิห้องใครเป็นห้องใครบ้างเนี่ยเฮ้ย
งงแล้วอ่ะ
งงแล้วพี่ฝนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอาพี่เอกอยู่ไหนแล้ว
เอางงหลงกันไปแล้วอ่ะทุกคน เรา เอาพี่ฝนไปไหน
เอาอยู่ไหนไม่รู้
พี่ฝนหาย
<laughs> พี่ฝนไปทางไหนก็ไม่รู้อ๋อพี่ฝนมาปากทางเข้าโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
เจอปากทางเข้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนอยู่ตรงไหนอ่ะ
กำลังมุดเข้าไปในท่อพี่ฝนเห็นแล้วหนึ่งตัว
เห็นแล้วหนึ่งตัวด้วยเหรอพี่ฝนไปทางไหนอ่ะ
ใช่เห็นแล้วหนึ่งตัวพี่ฝนเข้ามาในห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นเหมือนทางเข้าอ่ะ
อ้าวพี่เอกออกมาผิดทางแล้วพี่เอกงงทางไปหมดแล้ว
งงไปหมดแล้วเหรอ
พี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอโธ่ทำทางมาได้งงมาก
เจอไหม
ไม่เจอพี่เอกวิ่งออกมาเจอไอ้ตัวเขียว
เอาวิ่งออกไปเจอตัวเขียวเหรอ
ๆมาเจอตัวนี้เฉยเลยเนี่ยตัวสายลุงเนี่ยมัมมี่คัลเลอร์เนี่ย
อ๋อ สายลุงเหรอเดี๋ยวพี่ฝนขอเข้าไปเอาข้างในหน่อย เราหลงกันไปแล้วเดี๋ยวเรา teleport ออกไปก็แล้วกัน
สงสัยต้องถอดละเพ teleport ออกไปแล้ว
นี่ไงพี่ฝนอ๋อพี่ฝนออกมาอยู่ ที่เดิม
เอา
ที่เดิมแต่ว่าเจอพอดี
เจอใครอ่ะ
เจอคุณบันนี่
เจอคุณบันนี่แล้วพี่เอกก็ไปเจอใครได้เนี่ย
พี่เอกก็ teleport มาแล้วกัน teleport มา
งั้นพี่เอก port มารอเลยแล้วกัน
port ไปรอเดี๋ยวพี่ฝนออกไปด้วย เดี๋ยวนะเผื่อมี
มาเร็วมาเร็ว
เจอเฉยเข้ามาก็เจอได้อยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้ว มาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่
ได้เฉยเลยเหรอได้ตัวไหนมาไหนใส่ให้ดูดิ
พี่ฝนพี่เอกเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เจออะไรอ่ะ
ดูดีๆดิ
เจออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงมัมมี่
เขาแอบว่า
แอบได้หน้าตาเฉยแอบเนียนสุดๆเลย
เดี๋ ยวพี่เอกเอาตัวที่พี่เอกได้มาใส่ให้ดูนะ
เอามาโชว์เรียกมาโชว์หน่อย
เขาเป็น light blue แต่เป็น easy นะ
Easy เหรออันนั้น easy เหรอเฮ้ยน่ารัก
อี <laughs> หลายสี
น่ารักอ่ะ เนี่ยน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ไหมเท่เลยอ่ะ
น่ารักเลยได้มายังไงเนี่ยเข้าไปประตูไหนได้มาเฉยเลยสุดยอดเลยอ่ะพี่เอก
ประตูนั้นนั่นแหละพี่เอกว่าสนามเล่นนี่จะมีหรือเปล่านั่นนะพี่เอกเห็นอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ย เห็นแล้วเหมือนกันเห็นเหมือนกันเลย
จริงๆเราไม่ต้องไปไหนไกลแล้วนะ
อยู่แถวๆนี้ก็มี <laughs> ทีนี้เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
แถวๆนี้มีเพียบเลย ขึ้นยังไงอันเนี้ย
กระโดดเด้งดึงขึ้นไปได้ไหม
โดดผ่านตรงเนี้ยเหรอ
ไม่ได้แฮะเฮ้ยพี่ฝนคิดว่าต้องกระโดดมาจากข้างบนว่ะเฮ้ยต่อตัวที่ต่อตัว
ต่อยังไงอะ
นี่ไงต่อตัวพี่เอกเนี่ยต่อตัวมา
ต่อ เราไม่ได้ปลอมตัวเป็นนั่นได้นี่นะ
ปลอมตัวได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยต่อตัวไม่ได้
ปีนได้ไหม
ปีนก็ไม่ได้
ปีนก็ไม่ได้เดี๋ยวทำไงดีอะพี่ฝน
ปลอมตัวได้ที่ไหน
เราเปลี่ยนเป็นฮักกี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เขาให้อยู่แค่บนไหลไง
อื
อยู่ได้แค่บนไหลเท่านั้นแล้วเราจะขึ้นไปเก็บยังไง
ม นั่นน่ะดิ
อ๋อหรือว่าเราจะต้องแบบใช้เป็น capture หนึ่งขึ้นไปเก็บเปล่า
ไม่รู้พี่ฝนแต่นี่ดูนี่สิ
อะไรหรอ
บนนี้ก็มีนะ
บนไหนหรอ
เนี่ยบนเนี้ยบนรั้วเนี่ยบนเนี้ยเพียบเลย
บนรั้วเหรอ
เห็นไหมหน้าตัวสีฟ้าถอยมาดิถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
นั่นไง นั่นน่ะเห็นนะ
อ๋อเออเห็นแล้วเราใช้มือแปะ
เฮ้ยใช้มือแปะก็ได้เหรอ
ได้ใช้มือแปะได้ <laughs>
งี้ก็สวยดี
อย่างนี้ก็ดีเลย
งี้ได้เสียมาโอ้โห
ได้เลยอย่างนี้ก็ได้เลย
ไกลแค่ไหนก็
แปะนี
ส่บาย
เฮ้ยเราใช้มือแปะได้โหสุดยอดเลย
อ้าวพี่เอกเจอตรงนี้อีกตัวเหรอ
เจอตรงไหนเหรอ
ไม่รู้พี่เอกเดินชนอะไรอยู่ตรงเนี้ยเจอตัวนึงเนี่ย
อ๋อไหน
ไม่รู้
ชนตรงไหนเนี่ย
เนี่ยชนอยู่แถวเนี้ย
ชนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยไปชนตรงไหนได้มาตัวหนึ่งเมื่อกี้
ชนตรงไหน
ไม่รู้เป็นกูต่ายหรือว่าจะเป็นตัวนั้นกระต่ายตัวนั้นวะ
ข้างในวะ นี่ไงอยู่ข้างในนี่ไง
อ๋ออยู่ข้างในเหรอ
ใช่อยู่ข้างในเครื่องเล่นเนี่ย
เออว่าแล้วพี่เอกหล่นลงมาแล้วพี่เอกเหมือนได้เลยอ่ะ
ใช้มือแปะแปะเอาดีง่ายง่ายดี
เออเพิ่งรู้นะเนี่ยเล่นมาจนต้องนานละ
<laughs> เฮ้ย บนทางรถไฟมีเปล่าเดี๋ยวขอดูบนทางรถไฟก่อนนะ
เออพี่เอกว่าต้องมีทุกที่แหละมีแอบแอบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเขามีให้เรากด
กดนี่กดเล่นเลยนี่
เลยแล้วไปไหนล่ะ อ๋อนี่ไงมือแปะ
กดเลย อ๋อมือแปะอันเนี้ยเหรอแปะแปะ
มือเขียวแปะแล้ว แปะมือเขียวแล้ว
แปะแปะมือเขียวแล้วไงอะ
แล้วไปได้ป่ะ
ไม่เห็นไปไหน
ไปไม่ได้เหรออ๋อรถไฟทำงานนี่ไง
ไปไม่ได้ รถไฟทำงานแล้วรถไฟไม่เห็นไปเลย
รถไฟทำงานแต่รถไฟไม่ออกจากชานชาลา
เออเขาไม่ยอมออกอ่ะ
ยังไม่ยอมออก
มีอีกไหมอ่ะข้างบนมีไหมแปะส่งเดชไปก่อนเผื่อเจอ
ไม่แน่ใจว่ามีเปล่าแต่พี่ฝนเจอแล้วอยู่นี่ไง
อ๋อแอบอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ไงมัมมี่บี
เว้ย บีสบี
บีน่ารัก
โอ้อย่างนี้นี่เอง
น่ารัก มีที่ล้อรถมีไหมที่ล้อรถมีไหม
หืม
ที่ล้อรถหน่อยมีป่ะแถวเนี้ย
ที่ล้อรถเหรอพี่ฝน
ต้องดูข้างใต้ชานชาลา มีไหม
มีไหมอ่ะ
ไม่รู้กำลังดู รอบๆ
เจอเปล่า
ไม่เจออ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีในนี้มีว่ะในตู้มีไหม แอบมอง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ
หมดแล้วอ่ะข้างหลังมีแอบแอบไปวะ
นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออยู่ไหนอ่ะ
นี่เจออยู่ข้างหลังชานชาลานี่
โหมีแอบด้วยเหรอ
นี่ไงเป็นมัมมี่ orange น่ะมัมมี่ตัวแปลกๆอ่ะ
<laughs> เอามือแตะๆเอา
น่ารักอยู่
อืมได้ซะเยอะเลย
ได้เยอะได้เยอะเหมือนกัน
อืม
ไหนเรามาดูคอลเลกชันกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้เยอะขนาดไหนนะ
ได้ขนาดไหนอ่ะ
นี่ขอดูหน่อยโอ้22 ตัว โหสุดยอดไปเลยได้คุณบันนี่มาเยอะเหมือนกันพี่เอก
เออได้เพียบเลยอ่ะ
พี่ฝน ชอบเนี่ยบันนี่ตัวนี้มากเลยน่ารักสุดๆเลยนี่เห็นเปล่านี่น่ารักสุดยอดได้ทั้งบันนี่ได้ทั้งอันนี้เลยอันนี้แบบ
เออ
hard มัมมี่ใช่ป่ะนี่น่ารักมากเพื่อนเราขอโอกาสให้เรามองเห็นตัวเองหน่อย <laughs> เดี๋ยว นี่เห็นปะน่ารักมากโอ้แถมได้พีเจมาอีกหลายตัวเหมือนกันนะ
เออ
โอ้เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะออกมาตามหาสัตว์เลี้ยงของป๊อปปี้นะคะก็เข้ามาตามหากันได้นะแบบน่ารักมากๆเลยวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบุยบุย
บายบาย